คนเล่นไก่เชิงคนเล่นปากก๋อยไก่เชิงเนี่ย ก็ต้องหาไก่ที่เก่งที่สุดต้องหาไก่ที่จ่ายลูกเก่งที่สุด ต้องหาแบบเนี้ย หากี่ปีกว่าจะเจอ นะครับ จ่ายลูกนิ่งเหมือนมันไม่ซ้ำแม่เนี่ย จ่ายลูกนิ่งเหมือนมันทุกแม่เนี่ยแล้วจ่ายลูกแบบยอดวิชาเนี่ย ตอบโจทย์ไก่ยุคสมัยนี้ยุคสมัยใหม่เนี่ยโอ้โหแล้วผมจะไปหาจากที่ไหนมีล่ะ นะแล้วผมจะไปหาจากที่ไหนมีอีกไม่แค่ชั้นลูกนะตอนนี้ชั้นหลานนี่สุดๆเลย ชั้นหลานเนี่ย ถือว่าสุดๆเลยตอนนี้ ยังไม่ต้องถึงยาวถึงชั้นเหรียญเพราะว่ายอดวิชายังอายุไม่เยอะนะครับ ชั้นลูกก็กำลังมีผลงานเยอะแต่ผมไม่ได้มองที่ผลงานนะผมมอง ผลงานก็ส่วนหนึ่งแต่ผมมองที่ นะครับแนวทางการจ่ายลูกคุณภาพของการจ่ายลูกออกมา แต่พอผมมาเจอแบบนี้แล้วนะครับ ผมเริ่มมานั่งคิดนะครับ สองสามวันแล้วผมเริ่มกลับไปคิดที่ผ่านมา ผมเคยมี พ่อพันธุ์หลายๆตัวนะครับ ที่จ่ายลูกหลานแบบ สุดๆเลย นะครับแต่นะครับ มันเป็นสิ่งมีชีวิต นะครับ การจ่ายลูกของมัน นะครับ ถือว่าสุดๆตอนนี้นะครับถือว่าสุดๆสำหรับผมนะผมไม่ได้เอาไปเปรียบเทียบกับใครนะไม่ต้องมาดราม่าเปรียบเทียบผมกับใครกับซุ้มไหนฟาร์มไหนนะสำหรับผมนะ ยอดวิชานี่ตอบโจทย์ในสิ่งที่ผมพัฒนามาหลายปี มากๆเลย นะครับ ผมก็เลยอยากมีนะครับสายพันธุ์เจ้ายอดวิชาไว้ นะครับเป็น นะครับ สายพันธุ์หลัก ที่มีเยอะ ในฟาร์มถึงอนาคตเราไม่รู้ว่าวันนี้พรุ่งนี้ หรือว่าวันต่อๆไป เจ้ายอดวิชาก็คือมันไก่มันเป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนคนเรามันเป็นสิ่งมีชีวิตเราไม่สามารถกำหนดไม่สามารถ ไม่สามารถการันตีได้